สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้อง สู่ฝูสู่คนนะฮะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเกิดความสงสัยนะฮะบาวโบก็สงสัยแต่ว่าบาวโบเคยคอมเมนต์ไปหลายเทื่อแล้ว เอฟ ซี พี่น้องบ้านบาวโบเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นบ่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นส่งข้อความมาถามบาวโบว่าซั่นนะฮะบาวโบเอ๋ยบาวโบเอ๋ยเจ้าเคยไปต่างจังหวัดของประเทศไทยถนนเส้นไหนก็แล้วแต่เส้นไหนก็แล้วแต่ยาวสุดสายตาเปิดไฟให้แสงสว่างเบิ่งที่แล้วพี่น้องเบิ่งที่แล้วพุ่นน่ะ โอ้นี่ฮะเหนือกลางอีสานออกใต้เนาะพี่น้องเนาะออกตกตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกโอ้ย เนี่ยหลายพี่น้องเอ้ยนะถนนบ่แม่นไกลบ่แม่นไกลเนี่ยถ้ารวมกันแล้วประเทศไทยยามกลางคืนบ่แม่นเป็นหลายแสนกิโลพุ่นว่าเพิ่นว่าเนี่ย แล้วผู้ใดจ่ายค่าไฟแล้วผู้ใดจ่ายค่าไฟโอ้ยพออีแม่เอ้ยโอ้โหนะฮะโอ้โหนะฮะโอ้โหนะฮะเบิ่งเอาเบิ่งเอานี่พี่น้องเอ๋ยนะเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อนะฮะ เกิดความสงสัยจึงลงมาเบิงจึงลงมาพบจึงลงมาพอ อีพออีเมียเอ๋ยยาวสุดสายตาบ้านโนนสะอาดนะฮะท่านผู้ชมครับอยู่ในพื้นที่จังหวัด ร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะจะไปยโสธรนั่นเองแต่สิ่งที่บาวโบสงสัยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ไปไสมาไสเนาะพี่น้องเนาะประเทศไทยเพิ่นเปิดไฟให้แสงสว่างนะฮะ ยาวทุกเส้นทาง และก็ยาวสุดสายตาโอ้ยจักใส่ว่าจังใดจักใส่เว้าจังใดพี่น้องเอ๋ยเนี่ย บาวโบเองก็เกินไปหลายเทื่อเกินไปหลายครั้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องฟังลาวเพิ่นก็สงสัยนำบาวโบเด้แต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่ เชื่อถือคำเว้าของบาวโบเนี่ย เพิ่นก็เลยอยากฟังจากปากคนไทยนะครับว่าโอ้ผู้ใดเนาะจ่ายค่าไฟเนาะ เปิดสอดแจ้งขนาดนี้เลยบ่เนี่ยฮะยังบ่ทันค่ำยังบ่ทันมืดก็เปิดแล้วเนี่ยเบิ่งเอาที่ล่ะเสาไฟข้างซ้ายเนี่ยเพิ่นยังสิขยายถนนอีกเด้อนาคตนะเป็นพื้นที่ของ ถนนเนี่ยทางหลวงเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ทงไฮและทงหน้าเนาะนี่ฮะเอานะฮะเดี๋ยวบาโบจะขับรถไปเรื่อยๆขับรถไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหนะฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นถนนฝั่งนี้ก็เป็นถนนพี่น้องเอ๋ยเนี่ยทางที่บาวโบมาเนี่ยตรงกลางเป็นมาริเออร์เนี่ย แต่สิ่งที่บาวโบอัศจรรย์ใจและมากหลายคือเสาไฟให้แสงสว่าง โอ้โหนี่แหละประเทศที่มีไฟเพิ่นว่าเนี่ยฮะสาววอนเพิ่นว่า Hello Thailand ประเทศที่มีไฟเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเนี่ยฮะ เดินทางไปไสไกลๆสะดวกสบายนะปลอดภัยนะและก็อบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวบาวโบจะเดินทางไปกันแล้วกันนะฮะยามค่ำยามคืนเป็นแสงดังทองนะฮะถนนหนทางประเทศไทยปาโต โอ้ คำแล้วคำแล้วเอาจังซีเอาจังซีถ้า เอฟ ซี เพิ่นบ่เชื่อเนาะ เอฟ ซี บางท่านที่เพิ่นบ่เชื่อนะฮะเพิ่นเห็นอ่าคลิปวิดีโอบาวโบนะฮะไปพุ่นมาพี่ไปถนนสอดตรงนั้นสอดตรงนี้เนี่ยค่ำคืนนี้ให้บาวโบ ถาม เอฟ ซี คนไทยให้แน่ว่าซั่นนะฮะแม่นอีหลีบ่ว่าถนนเพิ่นเปิดให้แสงสว่างตลอดเส้นทางยามค่ำคืนห้วย บ่เชื่อก็เบิ่งนำบาวโบตินี่นี่พี่น้องนี่ฮะของจริงของแท้เด้เนี่ย เว้าความจริงเด้เนี่ย เพิ่นสิว่าบ่าวโบ้อวยประเทศไทยคักแท้คักแท้เนี่ยเอ้า อวยจังได๋พี่น้องก็เบิ่งเด้อนะฮะเขตพื้นที่อ่าสุวรรณภูมินะฮะร้อยเอ็ดนะฮะไปยโสธรเนาะพี่น้องค่ำคืนนี้บ่าวโบ้โชว์ให้เบิ่งของจริงของแท้เด้เนาะพี่น้องเนาะให้แสงสว่างในถนนเด้เนี่ยค่ำแล้วเด้เนี่ย ของจริงของแท้เด้นี่พี่น้องเอ๋ยนะคลิปวิดีโอนี้บ่าวโบ้ถ่ายทำเนี่ยฮะเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยฮะอ่ากุมภาพันธ์นะฮะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะตอนนี้เป็นเวลาอ่าหนึ่งทุ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่าวโบ้เองก็เลยอ่าเก็บภาพบรรยากาศเดินทางยามค่ำคืนให้ทางผู้ชมได้เบิ่งนะฮะโดยเฉพาะแม่นพี่น้องบ้านเฮาที่เพิ่นคอมเมนต์ใต้ด้านล่างวิดีโอบ่าวโบ้มานะบางท่านเพิ่นก็บอกว่าอ่าคอมเมนต์ทางอ่า message เนาะบ่าวโบ้มาว่าโอ้ยบ่าวโบ้เอ้ยเนี่ยข่อยก็เชื่อแน่บ่เชื่อแน่เจ้าก็เว้าโพดเว้าโพว่าซั่นเจ้าก็อวยคักอวยแน่นะก็เลยบ่เชื่อบ่าวโบ้เนี่ยก็เลยอยากให้ เอฟ ซี คนไทยเพิ่น มาอ่า บอกนะฮะบอกว่าเออนี่แม่นจริงนี่แม่นแท้เด้นี่ไฟให้แสงสว่างเพิ่นเปิดตลอดเส้นทางสอดแจ้งอีดีเด้ หลายถนนหลายเส้นนะแต่เพิ่นก็ยังบ่เชื่ออีกว่าโอ้ยเป็นตาเชื่ออยู่บ่น้อแล้วค่าไฟสิเท่าใดเนี่ยฮะเปิดเบิดคืนสอดแจ้งบ่แม่นไฟหลอดเดียวเพิ่นว่าอ้าถ้านับถนนนี่จักกิโลเพิ่นว่าป๊าโธ่ โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย <laughs> กานี่ละเนาะพี่น้องเนาะประเทศไทยนะประเทศที่เพิ่นบอกว่า บ่แม่นแบตเตอรี่ของอาเซียนเนาะ คือจังบางประเทศแต่ว่าเพิ่นเปิดไฟ เบิดคืนสอดแจ้ง เพิ่นเปิดไฟบ่เคยหวงเนี่ยเพิ่นเปิดไฟให้ผู้ใดก็เบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่คือภาษีของประชาชนที่ประชาชนคนไทยเสียไปเนาะ แล้วภาษีเหล่านั้นก็สะท้อนกลับคืนมาสู่ประชาชน ผู้ใช้รถใช้ถนนเนาะ นะ ยามค่ำยามคืนนะให้แจ้งแสงสว่างถ้าเป็นแบบนี้ไผสิบ่อยากมา พี่น้องเอ๋ยนะมาเที่ยวประเทศไทย นะฮะ ไปตามถนนก็แจ้งแสงสว่างเนาะขโมยขโจรก็สิย้านแสงไฟเด้ อาชญากรอาชญากรรมเนาะเพิ่นก็สิย้านแสงไฟแล้วเพิ่นก็สิมีความเกรงกลัวอยู่เด้ หลายบ่หลายก็หน่อยเด้พี่น้องเอ๋ยนี่นะฮะนี่คือสิ่งที่หน่วยงานของคนไทยเอาใจใส่เนาะพี่น้องเนาะเอาใจใส่ดูแลสอดส่องนะฮะประชาชนของเพิ่นเนี่ยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยเอาบางช่วงบางตอนเพิ่นก็บ่เปิดเนี่ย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  เดี๋ยวสิว่าบาโบอวยคักอวยเนี่ยนะแต่ว่าบางช่วงบางตอนเพิ่นก็บ่เปิดจักเป็นย้อนหยังอาจจะเป็น หลอดไฟขาดหรือว่ามีการ ขัดข้องเนาะขัดข้องทางอ่าทางการสวิตช์แสงนะเปิดไฟที่มันเปิดอัตโนมัตินะค่ำคืนให้ได้เห็นว่าค่ำคืนอีหลีค่ำคืนอีหลีบ่แม่นค่ำคืนอีหลินนะ ก็เลยอยากฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ให้ได้เห็นนะกระจ่างแจ้งไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ทั่วโลกกันแล้วกันนะฮะคนพี่น้องที่อยู่ทาง เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะสวิตเซอร์แลนด์เกาหลีใต้เกาหลีเหนือเนาะพี่น้องเนาะและกะพี่น้องทางฝั่งบ้านบ่าวโบเนี่ยฮะ สิ่งที่เพิ่นเห็นนะฮะบางท่านเพิ่นก็บอกว่าโอ้บ้านเฮานี่เป็นบ้านที่ อ่าผลิตไฟส่งมาประเทศไทยเด้โอ้ยบ่าวโบเองก็บ่มีข้อมูลเรื่องราวตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะนะถ้าว่าผลิตไฟส่งมาให้ไทยไทยเพิ่นซื้อแล้วเป็นหยังมันคือบ่ประหยัดไฟนะพี่น้องเอ้ยนะทั้งที่เพิ่นบ่แม่นประเทศที่ผลิตไฟเนาะพี่น้องเนาะแต่เพิ่นก็เปิดแบบแบบบ่เสียดายนะพี่น้องนะแบบบ่เสียดายเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอีหลีประเทศไทยเนี่ยเพิ่นเปิดอีหลีนะถนนเพิ่นก็สร้างอีหลีถนนนะนะและก็เพิ่นเฮ็ดอีหลีเพิ่นก็บ่ได้ขี้โม้แล้วเพิ่นก็บ่ได้สร้างเพื่อจะโอ้อวดผู้ใดเนาะพี่น้องสร้างเพื่อใช้อีหลีนะบ่ได้สร้างเพื่อโอ้อวดหรือว่าแข่งกับผู้ใดนะฮะเพิ่นสร้างเพื่อให้ประชาชนคนไทยให้อ่าชาวบ้านหรือว่าอ่าและก็หน่วยงานของเพิ่นนะได้มีไฟฟ้าใช้ทั่วถึงและสิบอกไว้ก่อนนะพี่น้องนะประเทศไทยนะไฟฟ้านะเพิ่นนะเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้บ่มีว่าไฟตกบ่มีว่าไฟดับนะเพราะว่าประเทศไทยเพิ่นมีโรงงานอุตสาหกรรมมีหน่วยงานที่เพิ่นใช้ไฟฟ้าตลอดนะแต่ถ้าถึงอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าไฟเพิ่นมีการขัดข้องนะหรือว่าเพิ่นจะดับไฟเพิ่นต้องแจ้งเตือนประชาชนก่อนเนี่ยวันที่นั้นวันที่นี้จะซ่อมไฟเด้อจะตัดไฟเด้อบ่แม่นว่าอยู่ดีๆเพิ่นก็สิตัดเด้นะบ่แม่นว่าอยู่ดีๆเพิ่นก็สิปิดไปโดยที่บ่ฮู้สาเหตุเนาะ <laughs> คันเป็นจังซั่นเพิ่นก็โอ้ยหน่วยงานเพิ่นโอ้โหเพิ่นก็สิแบบมีการว่ากันเนาะเพราะว่าประเทศไทยเพิ่นนี่วิจารณ์ได้เว้าได้เด้เบิ่งเอาพี่น้องนะนี่บ่แม่นแบตเตอรี่ของอาเซียนแต่เพิ่นเฮ็ดถึงขนาดนี้เด้เอาบ่เชื่อก็ลองเบิ่งที่แหละบ่าวโบถ่ายคลิปวิดีโอให้เบิ่งนี่ถนนประเทศไทยนะยาวสุดสายตาโอ้ยจักสิว่าจังไดพี่น้องเอ้ยจักสิว่าตั๋วจักสิว่าหลอกจักสิว่าลวงนี่เนี่ยภาพอยู่ตรงหน้าโอ้เว้าไปก็สิเป็นการเว้ายืดเว้ายาวพี่น้องเอ้ยนะบ่าวโบเองก็สิฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบในคลิปวิดีโอของบ่าวโบก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อนะฮะกดเป็นกำลังใจให้บ่าวโบกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญซอยสนับสนุนบ่าวโบโดยการมากดข้ามโฆษณากันแล้วกันพื้นที่นี้จะไปยโสธรเนาะพี่น้องเนาะมาจากร้อยเอ็ดนะสุวรรณภูมินั่นเองเอาเดี๋ยวบ่เสือไปเบิ่งป้ายบอกทางด้านหน้าของบ่าวโบตรงสี่แยกไฟแดงเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นป้ายบอกทางว่าในเขตพื้นที่ใดจะไปใส่เนาะพี่น้องเนาะนี่คือบ้านโนนชัยศรีพี่น้องเอ๋ยนะอือหือนั่นป้ายบอกทางเขตชุมชนนะฮะเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องเอ๋ยนะตามป้ายบอกทางนะฮะถนนหมายเลขสองศูนย์สองตั้งด้านซ้ายถนนหมายเลขสองศูนย์สี่สามพี่น้องเอ๋ยนะร้อยเอ็ดเลี้ยวซ้ายยโสธรตรงไปอำเภอพนมไพรเลี้ยวขวาพี่น้องเอ๋ยอ้าโธ่เบิ่งเอาเบิ่งเอานี่นี่นี่ป้ายบอกทางบ่เสือนี่บ่เสือนี่กะเบิ่งเอากะเบิ่งเอากะเบิ่งเอา <laughs> บ่าวโบเอ้ยบ่าวโบเอ้ยเจ้าคือยัง อวยคักอวยแน่แท้ว่าสั่นโอ้ยสิอวยจังได๋ก็เบิ่งติละเนี่ยนี่ทั้งหน้าเนี่ยเพิ่นเปิดไฟพุ่นน่ะยาวสุดสายตา บ่ว่าสิเป็นเขตทุ่งนาและเข้ามาในเขตชุมชนเนี่ยและก็จุดที่เป็นจุดกลับรถเนาะพี่น้องเนาะเพื่ออ่าให้ผู้ที่ขับรถทางตรงเนี่ยเห็นนะฮะเห็นทัศนะ อ่าของการขับขี่เนี่ยจุดกลับรถจะเป็นจุดกลับรถเนี่ยเพื่อได้มีไฟให้แสงสว่างยามค่ำคืนเพื่อลดผ่อนการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะนี่เอ้าคลิปวิดีโอนี้ลาไปแล้วพี่น้องเอ๋ยนะท่านใดที่มักก็อย่าลืมเด้อเนี่ยฮะกดไลค์เป็นกำลังใจคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะบ่เอียงหลายก็ได้พี่น้องเอ๋ยสนับสนุนบ่าวโบโดยการ บอกกดขามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยป้า ยาวสุดสายตา ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ยนะ <laughs> สำบายดีสำบายดีสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยสะอ่อนเด้พี่น้องเด้อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนเด้ อ่าถูก